ฮะลองไปดูโอ้แม่นม่ะเข้าใจเด้อที่แถวนี้ตอนนั้นกะน้ำท่วตลอดนะที่แถวนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โหเกินไป่ะสบายดีย้ำแรงทุกคนเดี๋ยววันนี้เขาจะพามาเบิ่งเส้นทางอ่าที่ เไใหม่เนาะจากสามแยกสีไทตัวนี้ชิ่เป็นบ้อนสามแยกสีไทยบ่แน่ใจว่ากัลตเา็ดวงเวียนหมดเลรเือสุดสามแยกคือเก่านี่เอาจะพาทีออกไปเส็นสิสามเหนือเนาะก็คืออ่าตัวนี่ฮอตเหนือสุดพุ้นแหละเนาะแต่ว่าตอนนี้เขาก็าเบิง่งพาเส้นทางกัเต้าเฮดแล้วไปพอสและ่ะ เพียงแค่สีคขายจนพอดวลนีไปแดงทั้งด่วนทีแกไปแดงทั้งด่วนบนอั้เงียงจันวังเวียงขนาะนัะเอยีเรียนกนั่นครับี้งเที่ยวมาได้เดือว เปิดเลนน้อยให้ส่วนกันด้วยถ้าว่าไก่ไก่หนี่ไปประมาณน้อยหนึ่งเองเดี๋ยวต้องน่าจะเปิดสองเดนแต่ถ้าเพิ่งกันนะแต่ว่าหลุดกลางี่ไปอะโอ้แม่นว่ะเข้าใจเด้อยที่เป็นเนี่ฮะที่เป็นเซก้าเออช่วยสกีเกิร์ตโอ้ยสาม้านเกิดละโอ้ยูสกีเกิร์ตอ่ะ โอ้ฟ้าไก่แท้เอาเชียรทีมเาจระบาดโอ้เขากเครื่องไม่ได้นั่นแทะโอ้ที่ตามไอ้ยูอติ๊กตอกันนี้เอาเช็คเช็ทีมอาร้ลันอันท็อปไปมือหน้าหักเขาเด็กงโอ้ได้ได้มือหน้ามือหน้าครอันนั้นคันไอ้มีทิปไร่สิบวอลด้ะเอาที่ออไปโอ้หักแทะรังแกัวที่เริ่มจับเท้มพนมา เออไว้มือหน้าเด้อะไอสิแจ้งลงทิกตอกล้วไปน้ำกันไ,ได้ไปก่อนเ้อะเจอกันพอดีมีเอฟซีต <c oughs> ีเอฟซีอยู่อ่าอยู่ในทิกตอกพอดีมคนจอเขาได้แล้วกัน <c oughs> ได้ล้มกันน้อยเนี่ย <c oughs> อ่าดีจะมีคนจอเขา เอานะเขาเป็นเมืองเส้นทางตะกอนนะอย่างชุดเมื่อกี้นี่กับเจ้ากับเฮ็ดเพื่อนอีกสองเรืะละก็ดูคู่กะนี่ก็ยังไมแล้วเสียทออกไปแถมทอดได้ไวนะเพราะว่าเขาบางทีเวลาหลายสิบเมตซอยเทียมไปหนึ่ย นะอีเพิ่มเติมแน้วปกตินี่ประมาณเกือบสิบนาทีาแหละสี่ใครว่าฮอตงบงบงแต่วันนี้แต่ว่าตอนนี้ทางมันดีแล้วเนาะทางมันดีแล้วกะสบายแล้วเหมือน,นี้แถบบ้านอยู่แถวนี้คือสิ่ดีใจค่ะ เก้ยียวสะดวกสบายคือเพราปกติหันถันแม่ชีออกมาทางนี้นแฝงแหลแล้วมันต้องเดียวอ้อมหันทางตัดใหม่หนองบ้งซ่อนออกหันที่แฝงแดงครับเนาเดี๋ยวออกอนอัน,อน,ออกนออกีกะฉีออกทางนี้ได้เลยเบิ่งวาอยู่ทางหน้าทางมันสี ทางว่นสีงตีกระชีเลยเบอเปเิดโอกาสทัทุกคน แถวนี้ตอนนั้นกาน้ำท่วมตลอดเนาะแถวนี้เดี๋ยวเราจื้อได้บอลน,นี่เดี๋ยวเขาจะลบลบน้ำท่วมเนาะหยิบบอลนี่แหละอาผมขึ้นอพอดีเพียงอยู่เลยตอนนั้นปิดค่อยลงอะน,นะแต่กถ้าผมขึ้นสูงนะอ่ะอ่าเอามาห่อสามแยก บ่อนไปคิ้วละใส่เนื้อเนาะคันโค้งควานี่สิไปดงนาทองบ่อนคิ้วละใส่เนื้อพันธุ์มาได้ใส่ก็เกิดเล,ลียนเราฟังกันคะือว่าอ๋อน่าจะวัยมา้าหรอา เอราะว่าวันนี้รนบิสอาจจะให้แต่รถจักรผ่านรถใหญ่เป็นต้องเล็บโง่ออกอขี่มาแป๊บเดียวก็มาหอดอสามแยกบนทางสิบแปดตัมมนมูลละโอ้โหเปลี่ยนไป เวีสัญญาณแล้วฉียออกออกหลุดขนาดมาใายโพดเสือะล้วเองเมื่อกี้ตาย แป๊บเดียวมาฮอดตลาดโอชี <avez> <S <S ่อ้ะเดิพางสบายแ้้วันนี้ ก็สิเปิดเพลงขี่ฟังมานำทางเพราะว่าบทันได้ฟังรับแได้เดียวนึงพอดีและ่ะพอสิบนาทีอยู่บหจับ <laughs>